สุขภาพดีต้องผลิตเอง สวัสดีครับ คนซ่อมรถปลูกผักนะครับ วันนี้อากาศดีมากเลย ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบ9 โมงนะ แล้วลมก็เริ่มเปลี่ยนทิศแล้ว อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเพื่อนๆ ต้องดูแลสุขภาพเลยนะ ปกติเนี่ยลมจะมาอีกทิศหนึ่ง ตอนนี้ลมเริ่มเปลี่ยนทิศแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดคะน้ายักษ์กันนะ เพราะว่าเขาเริ่มจะน่าจะออกดอกแล้ว เราก็ต้องตัดแล้ว ครับผม ปกติลมจะมาแถบนี้นะ ลมร้อนนะ ลม เมษาลมจะมาแถบนี้ แต่ตอนนี้ ลมเปลี่ยนทิศแล้วเพื่อนๆ ลมเริ่มมาทิศนี้แล้ว คือทิศตรงกันข้ามเลย รู้เลยว่าเป็นลมหนาวแล้ว หน้าหนาวกำลังจะมานะ วันนี้เหมือนฝนก็จะตกนะเพื่อนๆ เรามาดูคะน้ากันนะ เขาเริ่มจะแก่แล้วตอนนี้ ถามว่ากินได้ไหม กินได้นะครับ ใบบนๆเนี่ยกินได้ โอ้โห ดูนะครับ ใบเนี่ย ความเจริญเติบโตของเขาดูเนี่ย เหมือนกับเส้นเลือดคนอะหล่อเลี้ยงใบ หนานี่หนาตึกเลยนะเพื่อนๆ <laughs> อยากจะไปผัดคะน้าไฟแดงจังเลย แต่วันนี้ไม่มีเวลา เดี๋ยววันนี้เรามาตัดกันนะเพื่อนๆ ต่อไปก็ต้องอาศัยกวางตุ้งแล้ว กวางตุ้งก็กำลังงามเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องหน่อยนะเพื่อนๆนะ ฝนก็จะตกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคะน้าต้นนี้จะหนักสักเท่าไหร่นะ มองเห็นไหมเพื่อนๆ ไม่อยาก ให้คลิปมันยาวมาก สั้นๆนะ วันนี้วันที่ 30 นะเพื่อนๆ เดือน 10 พ.ศ. 66 นะ เรามาตัดกันนะ ต้องเอานี่ดามมาเลย ไม่งั้นเขาจะล้ม ใหญ่ไม่ใหญ่เพื่อนๆก็คิดดูแล้วกัน เดี๋ยวเราจะตัดนี่เลยก่อนเหนือใบสุดท้ายขึ้นมานะ โอ้โห คะน้ายักษ์ เห็นไหมเพื่อนๆ โอ้ใหญ่ขนาดไหนนี่ เห็นไหมครับ ใหญ่นะ ใหญ่นะ เนี่ยเขาเรียกคะน้ายักษ์ กินได้นะเพื่อนๆ ไม่ใช่กินไม่ได้ เดี๋ยว จะเก็บไว้ ทำคะน้าปลาเค็มดีกว่า เห็นไหมเพื่อนๆ ใหญ่นะ โอ้โห พลัง มหัศจรรย์ของปุ๋ยหมักพืชสดนะเพื่อนๆ มหัศจรรย์ขนาดไหนดูแล้วกัน เดี๋ยวเรามาชั่งกิโลกันดูนะ เอามองไม่เห็นด้วยเอา โลฝ่าๆเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยหักแล้วเนี่ยเห็นไหมใบหักแล้วกรอบแล้วหักเลย ว้ายหักเลย หักแล้วหักแล้วโอ้เสียดายจังเลยกรอบมากๆนี่นะเพื่อนๆ ขยับกิโลมาตรงนี้ดีกว่าเนาะ ฮึบ กรอบจนหักเลยอ่ะเพื่อนๆโอ้โห คะน้ายักษ์จริงๆดูกันนะว่า มันหนักเท่าไหร่เอา กล้องยังเดินอยู่นะอึ๊บ เห็นไหมเพื่อนๆนี่ต้นเดียวนะเพื่อนๆยักษ์ไหมล่ะโอ้ เห็นนะ โลเท่าไหร่เอ่ยโล ประมาณโล7นะเพื่อนๆ นี่แหละพลังปุ๋ยมหัศจรรย์ปุ๋ยหมักพืชสดน้ำปลาหมัก สารเคมีไม่สามารถทำได้นะเพื่อนๆ สารเคมีไม่สามารถทำให้ต้นใหญ่ขนาดนี้ได้นะนี่ผมคิดเอาเองนะ เพื่อนๆก็ ถ้าใครคิดว่าสารเคมีทำได้ใหญ่ขนาดนี้เพื่อนๆหาคลิปมาให้ดูหน่อยนะผมก็อยากจะรู้สารเคมีมันทำให้ได้ใหญ่ไหม นี่อินทรีย์ล้วนๆ 100% เลยนะเพื่อนๆยาเราก็ไม่มีนะไม่ได้ใส่ยาไม่มีอะไรมากินใบด้วยนะ โหดูใบเนี่ย เห็นไหมใบ ดูโครงสร้างเขา เนี่ยพวกนี้เหมือนกับเส้นเลือดคนหล่อเลี้ยงใบมันเส้นมันใหญ่มากๆมีบางคนถามว่าเอาเมล็ดอะไรเมล็ดทั่วไปเนี่ยที่เราซื้อตามท้องตลาดเนี่ย ที่เขาใหญ่เพราะว่าเราเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง คือเราให้ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยเนี่ยอินทรีย์ล้วนๆปุ๋ยหมักพืชสดกับน้ำปลาหมักนะเราให้อยู่2ตัวนะ ตอนนี้รุ่นใหม่ๆก็กำลังโตนะเพื่อนๆ รุ่น1รุ่น2แต่ตอนเพาะเนี่ยเพาะรุ่นเดียวกันหมดแล้วเรามาลงแยกมาลงนะ เนี่ยลงก่อนเดี๋ยวต่อไปเขาจะแทนตัวนี้แล้วเพื่อนๆคอยดูนะ กินได้นะเพื่อนๆไม่ใช่กินไม่ได้สงสัยอะไรก็ถามเข้ามานะเพื่อนๆนะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม คนซ่อมรถปลูกผักนะครับแล้วโปรดติดตามคลิปต่อไปนะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปตลอดเลยไม่ทิ้งกันเลย ดูแลสุขภาพด้วยนะด้วยการปลูกผักกินเองนะเพื่อนๆขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ทำให้เห็นเลยว่าคะน้าต้นละโลกว่านี่มันทำได้ ถ้าผมดูแลดีกว่านี้อีกนะคือถ้าผมทำอาชีพเดียวเลยนะโดยที่ไม่ได้ไปซ่อมรถนะ มันน่าจะใหญ่กว่านี้ได้อีกนะแต่ตอนนี้เนี่ยประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ